ค่ะ วันนี้ทำเป็นเอิ่มลูกบอล stress ball นะคะ กลิ่นอโรมาคลายเครียดอะค่ะ ก็คือจะเป็นหน้าตาลูกบอลประมาณนี้นะคะ ก็คืออย่างถ้าเพื่อนๆทุกท่านสังเกตนะคะ อย่างบางคนที่แบบเวลาเขากังวลหรือว่าแบบมีความเครียดอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะแบบมีอาการกัดเล็บบ้าง มีแบบปั่นผม มีแบบกระดิกเท้าหรือว่าแบบปั่นดินสออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือเป็นการเขาเรียกอะไรความกังวลจากภายใน ทางด้านในของเขานะคะ ซึ่งอันเนี้ยวันนี้เราชวนมาทำเอิ่มลูกบอลที่ใช้ fidget นะคะ ก็คือการบีบคลายเครียดแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็จะมีกลิ่นหอมด้านใน วันนี้เราเอามาจะมีเอิ่มเป็นแป้งแล้วก็มีข้าวนะคะ แล้วก็จะมีน้ำมันหอมระเหยออร์แกนิกด้วยค่ะ ใช่ ก็คือแต่ละกลิ่นก็คือตามคุณสมบัติประโยชน์แต่ละอันที่ทุกท่านสามารถเลือกใช้ได้ อย่างเช่นแบบจะมีลาเวนเดอร์อย่างเงี้ยค่ะ ช่วยเรื่องเอิ่มเรื่องการผ่อนคลาย เรื่องการนอนหลับ แล้วก็ช่วยลดความดันได้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบเอิ่มเลมอน orange อันเนี้ยช่วยให้ความรู้สึกสดชื่นสบายตื่นตัวขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีเอ่อมี cedarwood นะคะ แล้วก็จะมีเอ่อมีเปปเปอร์มินต์ช่วยเรื่องระบบหายใจ ให้เราแบบรู้สึกเย็นลงด้วยนะคะ แทนที่แบบอย่างบางคนใช่ไหมคะ พอกังวลปุ๊บกัดเล็บก่อน หรือแบบต้องหาอะไรมาปั่น หรือแบบกระดิกเท้า อันเนี้ยก็คือรูปลักษณ์ภายนอกคือคนมองมาก็จะรู้สึกว่าแบบเออเสียบุคลิกแน่นอนใช่ไหมคะ แล้วก็ทำให้เราติดเป็นนิสัยด้วย แต่อย่างอันเนี้ยค่ะ อย่างบางคนสมมตินั่งอยู่ที่ออฟฟิศทำงาน แทนที่จะกัดเล็บปั่นผม บีบอันเนี้ยค่ะ ก็คืออันดับแรกคือเราผ่อนคลายแน่นอนได้กลิ่นหอมๆ แล้วก็ทำให้บุคลิกเราดีขึ้นด้วย แล้วก็มันก็จะมีงานวิจัยที่แบบเอ่อช่วยเรื่องการนอนหลับ เรื่องสมาธิ แล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ที่ดีขึ้น แล้วก็ช่วยลดความวิตกกังวลด้วยค่ะ อันนี้นะคะสามารถจริงๆทำได้ทำได้กับทุกวัยเลยนะคะ เด็กๆก็ใช้ได้หรือว่าผู้ใหญ่ใช่วัยทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าวัยเกษียณแล้วก็สามารถทำได้ง่ายๆเลยนะคะ เอ่อหลักๆก็คือน่าจะไม่นำไปกินไม่นำเข้าปาก หรือว่าคนที่แบบแพ้ง่ายก็ระวังเวลาแบบออยอย่าโดนผิวโดยตรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆเรื่องกลิ่นนะคะ มันบำบัดได้หลายช่องทางอย่างแบบถ้าหลักๆที่เราเข้าใจก็คือด้านการดมใช่ไหมคะ การได้กลิ่นจากการดมก็จะอาจจะแบบเอิ่มดมจากสเปรย์ที่เราฉีด หรือว่าเป็นพวกแบบยาดม inhaler หรือบางคนก็ใส่ไปในอ่างอาบน้ำเพื่อได้กลิ่นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีด้าน external ก็คือทาผิว แบบเป็นน้ำมันนวดผ่อนคลาย เป็นโลชั่น หรือว่าเป็นแบบเกลือแช่ตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้เราได้กลิ่นแล้วก็ผ่อนคลายไปในตัว ซึ่งการเลือกเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์วิถีชีวิตของเราว่าอันไหนเหมาะกับเราด้วยค่ะใช่